ไร ยังมีรักคนเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน
ขอบคุณครับน้องพิมพ์ โอนัทสวัสดีครับ
ฉันนั้นเรา
เราเข้าใจกันมาสอง
ใจกันมาสอง ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะ
ไม่ว่าจะหนาวจะไม่กลัว
มีเธอที่รักกันในใจให้ฉันก้าวเดินต่อไป
อืม อืมขอบคุณครับน้องพิมพ์ ยังไม่ทานยังไม่กินข้าวเลยนะน้องออมน้องบีมขอบคุณครับขอเพลงขอบคุณที่รักกันนะครับสวัสดีครับพี่ชี่สวัสดีครับผม
จากนี้ หากความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยอยู่ เมื่อมีเธอคนที่สอง
ขอบคุณครับน้องบีม เป็นไงบ้างทุกคน กินน้ำลำไยด้วยกันเปล่าวันนี้ไปตลาดมาไปซื้อน้ำลำไยเจ้าโปรดมากิน วันนี้อะไรจัง ก็สองทุ่มกว่าคุณหญิงจะไลฟ์ TikTok มา
ฉันเคยเกิด
มาแล้วสวัสดีครับขอเพลงประจำ
สิ่งที่ดีที่สุด
ขอเพลงพระเอกจำลองหน่อย
ในชีวิต
ได้ครับ
หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดี
สวัสดีครับเบบี้
ทำได้เธอ
สวัสดีครับพี่สมพงษ์สวัสดีครับเออร์ลี่
กำลังใจที่ยิ่ง
ขอบคุณนะคะเออร์ลี่
ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่
เพิ่งเข้ามากันเหรอสวัสดีครับป้าสวัสดีครับน้องคีสวัสดีครับนัทธิชาขอบคุณนะคะน้องเอิญ
ขอบคุณ ครั้งที่คอยกอดฉัน
เพลงนี้ให้พ่อบ้านกับแม่บ้านนะขอบคุณที่รักกันนะครับครอบครัวพี่ขอบคุณเหมือนกันนะคะน้องพิมพ์
ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส
อื่ม
เธอตอบแทนความรัก
ทำอะไรกันอยู่หรอ
ที่ฉันได้จากเธออย่างไร
ขอบคุณครับพี่สมพงษ์ขอบคุณนะคะ
รู้ดีว่าไม่พอ
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับรักสองตานะคะรักนะคะพี่เอ๋ยน้องออม คิดว่าเป็นพี่อ่ะเรียกพี่ตลอดเลยอ่ะ บิมบิมขอบคุณนะสวัสดีครับพี่มุก
ฉันอาจต้องล้มลง
พิม
ใครจะ
ฮะ
รู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกัน
คนละออม
ก็ไม่หวั่นกลัว
เต้านี้
ชี่ ฮัลโหล
สวัสดีครับเต้านี้ทุกคนวันนี้ดูสิมีคน พี เค มา เต้านี้ อยากอยากจะอยากจะคุยด้วยมากเลยอะเมื่อไหร่เราจะได้ พี เค เล่นกิจกรรมกันอีก
<laughs> ยุทธก็บอกคือแบบนี้ก็ไม่กล้าพีไปแบบกลัวกวนชี
ไม่คืออะไรไม่ตรงกันเลยจะขอพีเคไม่ถามแล้วนะ
่ ไปก่อนนะขอบคุณสำหรับป้า ไหนไหนเต้าออมอยู่ไหมเต้าออมอยู่หรือเปล่า
ออมออมออมมันนี้เหรอ อยู่เนี่ยนอนนอนอื่นอยู่เนี่ย มาดูน้องนี้ดิน้องนี้ถามหาน้องนี้น่ารัก จะไปเรียกเขาที่รัก
ทำไมอ่ะ
เรียกที่รักแล้วนี้มีคนเรียกนี้ว่าที่รักแล้วนี้
มีคนอยู่ห้องนี้อยากเห็นเต้าออม
ที่รักเขายังไม่อาบน้ำเขาไม่เขาไม่โผล่นะเขาอายเขายังไม่อาบน้
เรื่อง
ไปแล้วแม่บ้านจู
จบแล้วพี่มูลเต้าออมยังไม่อาบน้ำ
เอาเป็นว่าสิ้นเดือนเจอกันไหมสิ้นเดือนพี
ทำไมไม่ยอมอาบน้
เค กันไหมหาอะไรเล่นใครแพ้โดนเขียนหน้าก็ว่าไป สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ำเอาอีกแล้วพี่มูล ได
ได้เดี๋ยวสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้มันวันที่เท่าไหร่วะวันที่สามสิบหรือวันที่เท่าไหร่
้ได้ได้ ได้เลย อยากเห็นปะ สามสาม
สามเอ็ด
สามสิบเอ็ดปะเอ้ยสามสิบดีเดือนนี้ใช่ไหม
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่แมมสาวห้องข้างน่ารักแต่ทั้งวันของเรา
เอ้ยสามเอ็ดสามเอ็ด
อืมไม่น้องนี้เขาน่ารักเขาเป็นกันเองไง
สามเอ็ดสามเอ็ด
ไม่แฟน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 เราเองแฟนเราเอง
บอกว่าล่าสุดบอกแม่บอกว่าแม่บ้านบอกว่าน้องนี้เป็นแฟนละอืม
บ้านแตก บ้านแตกไม่เล่านะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องเมนตี้เดี๋ยวสิ้นสิ้นเดือนวันที่สามสิบเอ็ดเรามาหากิจกรรมเล่นกันดีกว่า
พี่ซีโร่สวัสดีนะ
พี เค กันเล่นกันดีกว่า
ได้ ได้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 
พี เค อะไรวะถ้าใครแพ้ลงโทษแบบไหนวะ
สวัสดีนะคะบ้านใครแตก บ้านเราหรือเปล่าบ้านเราไม่แตกหรอก ลงโทษอะไรคิดไว้เลยคิดไว้เดี๋ยวมาเสนอได้เลย
เขียนหน้าปะให้เขียนหน้าปะ
คิดไว้เลย
เขียนหน้าปะ
อย่าคิดกันอย่าคิดกันบทลงโทษนี้ไม่มีธรรมดา
ได้บอก บอกบอกบอก พี่เขาชื่ออะไรนะบอกหัวสั่งมาก็แล้วกันจะเล่นลงโทษกันแบบไหน
พี่สวัสดี
ขอบคุณค่ะน้องบีม ได้
ได้ได้พี่ออยสวัสดีนะคะ
คิดถึงอ่ะไม่เคยไม่เคยเห็นออนเลยพีจะพีกด พี เค ไปก็หาไม่เจอ
นีออนเธอนีออนแค่แบบเราไม่ตรงกันเฉยๆเราออนไม่ตรงกัน
ขอบคุณครับน้องมิ้น เดี๋ยวก่อนเพิ่มเสียงก่อนอย่ากินเอ้ย
อืมเราออนไม่ตรงกัน
แคบเฉยเลย เพิ่มเสียงไงวะ
หน้านี้เป็นแบบเมื่อกี้ไปแหละ หน้านี้แบบเออ
บทลงโทษเอาทำหน้าตลกเพราะว่าเอาหน้าตลกอย่างนี้จะสู้พี่ชี่ได้เหรอ ทำหน้าตลกอ่ะไม่คือของพี่ชี่อ่ะน่าจะตลกหรอกนะน่าจะอุบาท
คอยดู
ออกอุบาทมากกว่า สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะตา
เนี่ย หน้าอุบาทเลยแหละพี่จูเนียร์สวัสดีนะคะพี่บีกินข้าว
จริงหรือเปล่าน้องนี้ น้องนี้น้อง เดี๋ยวได้วัดกันเดี๋ยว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 ได้วัดกันใครทำหน้าอุบาท
จริงจริง
ใครทำหน้าแล้วอุบาท เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นแบบ เคยเห็นแบบ หน้าแบบนี้ใช่ไหมถ้าพี่ทำหน้าอุบาทเนี่ยจะเหมือนคนละคนเลยน้องนี้ ขอบคุณ
นี่ด้วย
ค่ะ
เหมือน
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบ
สมพงษ์
อย่าอย่าเพิ่งรีบทำหน้าบาทอย่าเพิ่งรีบทำบอกว่าอย่าเพิ่งรีบทำ
เหมือนแบบอะไรนะ อุ้ยป้าไม่คือ
บอกว่าอย่าเพิ่งรีบทำหน้าอุบาทไงยังอีกยังอีก
ล่าสุดโดนหา เอาหน้าอุบาทแล้วแม่บ้าน
บอกว่าอย่า
ตาออมคิดถึง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่คือพรุ่งนี้ ให้ทุกคนส่งยอดถ้ายอดถึงเดี๋ยวพี่ชี่จะใส่ชุดแนนโนมามาไลฟ์
โอ้ย
ไปไปน้องนี่ดีกว่า
พรุ่งนี้พ่อบ้านแต่งชุดนักเรียนมาจากห้องพ่อบ้านจริงเหรอ
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าถ้ายอดถึงจะแต่งจะแต่งมาไงถ้ายอดถึงจะแต่งไง
อุ้ยเป้า ขอบคุณค่ะ ถึงอยู่แล้ว
ต้องต้องรอดูนะเดี๋ยวเดี๋ยววันวันวัน
ถึงอยู่แล้วยอดถึงอยู่
พี เคเราเดี๋ยววัน
ขาดเท่าไหร่
พี เค เราเดี๋ยวพี่ชี่แต่ง
ที่ขาดเท่าไหร่ชี้ขาดเท่าไหร่
ฮะอะไรนะ
ขาดเยอะไหม
ก็พี่กะว่าจะทำอีกสักสองสองหมื่น <laughs> ถึงไหม ไอ้ถึงสิ้นเดือนนะสองหมื่น
ถึง ถึงก็บาแล้ว
ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวซ่าบอกถึงถึงถึงก็บาแล้ว
<laughs> นี้
ลาเล่ลาเล่
อย่าพูดมันเป็นล้าน
ลาเล่ถึงอยู่แล้วโหระดับชีไม่ถึงได้ไง เนี่ย
แหม ไม่ต้องพูดพี่มูลไม่ใช่ย่อยนะฝั่ง นู้นน่ะ พี่มูลใช่
พี่มูล มีคนอ้างอิงว่ะมีคนอ้างอิงพี่มูล
ย่อยนะ อ๋อมีคนบอกว่านี่มีคนบอกว่าที่รักเขาอยู่ใน เสาแบบไปดูเขาหน่อยเด้อ
อืมจริงเหรอ เอาแอดไม่โดนสาวเหรอจริงเหรอคงบอกชื่อด้วยอะไรจะสมัครไปดู
กี่วันนี่แหละ ได้เลยได้เลยไม่มีอะไรหรอกก็แค่คนหน้าเต็มเต็มแล้วก็เต้นดุกดิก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 ไม่ได้เต้นหรอกก็แบบเปิดเพลงแล้วก็ ไม่รู้ว่าอยู่ท่านี้
อันนี้คือแกงแกงเมีย
ก็ก็ดีกว่าคนก็ดีกว่าคน
ดูความน่ารักของน้อง
อย่าพูดแบบนี้
ความจริงเข้าใจไหมน้องนี้มันคือความจริงอ่ะนี่พี่ชี่พูดออกมา
ไอ้เจ้าสวัสดีนะไปข้าวออมปีศาจบ้านแตก
ขอบคุณน้องมูนนะคะสวัสดีครับทุกคน
บ้านแตก
โอเคเอาเป็นว่าวันที่สามสิบเอ็ดเราจะ พี เค กันเนาะ
ได้
ได้
แต่ไปคิดบทลงโทษมาก่อน
นัดกันประมาณกี่ทุ่มดีอ่ะ
ทางนี้ก็มีนะแต่ไม่มีใครเลยบ้าน
สักสองสามทุ่มเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกโมสั่ง
ได้ได้ โอเค
ตอนนี้น่ารักได้หุ่นดีมากยอมรับเต้นเจย่างถูกเผานี่แบบ
ถ้าเฟซแบบนี้นะ
เพียวมากอ่ะ ส่วนที่
รู้ได้ไงว่าหุ่นดียุฝั่งนู้นรู้ได้หรือเปล่ารู้ได้ไง
ตัวตัวป้อมป้อม ส่วนชี่อ่ะตัวป้อมป้อมเสียบตั้งแต่จะโดนไม้เสียบแล้วอะขอบคุณน้องโมนานะคะคือใครที่ได้คลิปนั้นไปนี่คือแบบเออไม่ถูกต้นฉบับต้นฉบับก็ยังเต้นไม่ถูกเลย
ไก่แบบอุดมสมบูรณ์ไงไก่แบบกินแล้วเนื้อมันหนุบหนับอะหรือเปล่า
ได้ มันหนุบหนับใช่ไหม แล้วน้องล่ะพี่ต้องแทะตรงไหนหรอ ถ้ามาพี่
ดู กัดไปมีแต่กระดูกอะจริงๆแทะไปมีแต่กระดูก
ไม่หรอกแหม อิจฉาหุ่นเลย น้องฟ้าน้องเขายิ้มน่ารักน้องเขาน่ารักจริงอะขอบคุณค่ะพี่โมนาเนี่ย เจ้าตุบตาโบ ยอดตั้งแต่เมื่อวานยังค้างอยู่ เลยเนี่ย ทำไมยอดค้างแต่เมื่อวานวะ ก็วันนั้นเลยเต้นเห็นว่าหุ่นดี สวัสดีค่ะพี่นุกกี้ใช่น้องเขาน่ารักค่ะแบบเป็นกันเอง แต่บอกว่าแม่บ้านนี้ไม่ได้เลยนะ แม่บ้านนี่ที่รักเห็นคนสวยไม่ได้เลยที่รัก
รักคนเดียวปะ
พี่ชี่ขอบคุณค่ะอ๋อ เฮ้ยแต่เขาอยากให้เห็นหุ่นน้องเขาจริงๆนะแบบ เต้นดีมากหุ่นแบบ ใช่ค่ะตอนนี้น่ารักยิ้มสวยหัวไงดีพี่ชี่ครับมูน มาเต้าสาวเก่งยอมรับเลยโนโนโมนา อาสมมัน มุนมุนมามุนมาเลย ระวังเนื้อชี่ ระวังของปิวใช่ไหม เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดเรามาคิดกันว่า วันที่สามสิบเอ็ดมี พี เค นะวันสุดท้ายเดี๋ยวพี่ชี่จะขอคือแบบ ใครใครใครแพ้โดนทำโทษเพลงอุ้ยขอบคุณค่ะพี่เป๊พี่ผู้การขอบคุณครับ พระเอกจำลองขอสามท่าแม่บ้านเตอเก่งในติ๊กโต๊ะทุกที่ เชอ เฮ้ยเชออะไรพี่หมวย ขอบคุณครับมูมุนมุนมาเลย ขอบคุณเอิร์ลี่กับผู้กันนะคะมาทำอะไรอยู่นอนอืดอยู่บนเตียงครับ ขอบคุณนะคะผู้การขอบคุณนะเอิร์ลี่ พี่หมู ช่วยชี่ด้วยอ่ะพี่หมวยเขาอ่ะเขาเชื้อใส่ชี่อ่ะ พี่มุกบอกเลยว่าปรับพี่หมวย
ที่รัก ไม่เห็นนะ
เห็นไหม
สีขาว
<laughs> ไม่รู้ แบบน้ำสิ
ไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อเหรอ เป้ขอบคุณ <coughs> อะไรพี่มุกบอกเลย บอกบอกหน่อยเดี๋ยวพี่หมวยโดนค่าปรับอะไรเงี้ย ยังไม่ทำอะไรเลยเข้ามาบอกเชิญเลยอ่ะคุณขอบคุณครับพี่เป๊ะ ขอสามท่าครับ ไม่ต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้ ยิ้มให้น้องหน่อย ยิ้มยิ้มตาหยีอะไรดิยิ้ม ตีตายเลยใส่ร้ายพี่เปล่าใส่ร้ายเลยนะพี่หมวย พี่หมวยทำอะไรน้องโอนตังให้น้องเลยกินแซลมอน พี่บุ๊ก <laughs> ตบมือพี่บุ๊กยิ้มก็ช่างใจดีครับป้าสวัสดีค่ะไม่ขอบคุณค่ะน้องออมขอบคุณนะคะ แม่ น้องออมดูดิพี่หมวยมาเชื้อใส่พี่อ่ะแต่มุกตัวดีนะ แม่บ้านไลฟ์อีกแอปไหมอันนี้ไม่รู้นะแต่ที่แน่เจอกันใน TikTok นะก็ ต้องไปเอ่อไปไป TikTok ด้วยอันนี้ขอบคุณนะคะ น้องออมน้องออมดูพี่น้องออมดูพี่หมวยสิเอ้ยขอบคุณครับน้องบีมขอบคุณครับ นี่ขอบคุณครับพี่นุกกี้ขอบคุณนะคะ น้อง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 ออมค่ะน้องออมดูพี่หมวยสิเข้ามาก็เฉยใส่พี่ชี่เลยอ่ะ อะไรชี่ <laughs> มอนาเลยขอบคุณครับมามาเลย เดี๋ยวนะป้าไปอาบน้ำก่อนได้ค่ะดู TikTok คนดูเยอะๆได้ท่าทางเหมือนแม่บ้านเลยทำท่าทางเหมือนแม่บ้านอะไร น้องเบบี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นุกกี้เลิกงานแล้วเหรอคะ <laughs> ดูสิน้องออมดูพี่หมวย <laughs> หนูมีตัว
ถ้าไม่มีน้องออมพี่หมวยก็ไม่มาหรอกมั้งพี่น้อง
อีเนาะ อย่างนี้ต้องทำโทษพี่หมวยโอนเดี๋ยวนี้ไม่งั้นบ้านแตกแน่ <laughs> ยิ้มเก่งเกี่ยวอะไรกับน้องออมพูดอะไรพี่ชี่เออออมอยู่ๆเข้ามาก็พูด พิมพ์คำว่าเชอะใส่พี่เลยอ่ะพี่ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะอืมเลยแล้วค่ะเหนื่อยไหมคะพี่มุกไอยพี่นุ๊ก พอบ้านเพลงพระเอกจำลองของน้องอ่ะ
ไร
เออแป๊บนึงพระเอกจำลองใช่ไหม ดู สิ แต่แก้มน่ารักแก้มเยอะแล้วมอนมาเลย thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะน้องบีมมา
ฉันเข้าใจ
มาไลฟ์ TikTok กี่ทุ่มครับน่าจะหลังที่พี่ชี่ลงมั้ง
ว่ารักของเราคงเป็นไปไม่ได้
งดแซลมอนหนึ่งปีบอกแล้วไงอันนั้นของออมอันนี้ไม่เกี่ยวกับของชี่ไง
เท่าไร
สวัสดีค่ะเพิ่งตื่นน้องบีมบีมขอบคุณค่ะ พี่หมูดูพี่หมวยสิ เดี๋ยวจะส่งขนมไปให้อ้วนเลย ส่งมาเลยจะกินได้อ้วนอ้วนอยู่แล้ว
ว่าทั้งหัวใจของเธอ
อุ้ยมุนมาเลย thank you
และฉันเองก็ไม่อาจที่จะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่นุกกี้ตีตายเลย พี่เหมียว ดูดูพี่มุกดูพี่หมวย ดูพี่หมวยอ่ะพี่หมวยจะตีชี่อ่ะ ขอบคุณค่ะพี่นุกกี้ขอบคุณค่ะน้องออม <laughs> น้องออมพิมพ์ห้าห้าห้ามาไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูมาต่อได้ครับ
นี้ต่อไป
วันนี้เบบี้ขอโทษลืมตื่นไม่เป็นไรครับน้องเบบี้
เพียงใคร
แต่พรุ่งนี้อ่ะส่งยอดให้ถึงนะเพราะวันที่สามสิบเอ็ดอ่ะพี่ชี่จะได้ไปหาซื้อชุดมาใส่
มองไม่เห็น
คืนนี้ stream ไหมพ่อบ้าน
แล้วไม่ท้อ
คืนนี้ไม่รู้ครับน่าจะนะพี่หมวยอยากบ้านแต่งที่
แม้ไม่โดนสนใจ
<laughs> เออ เออพี่หมวยอืมอืมอืม
กับใคร แต่ฉันเองก็พอใจ
ใช่แล้วค่ะพี่หมูพี่หมวย
แค่ได้รักเธอ
แค่ได้รักเธอ
แค่ได้รัก
บ้านอะไรพี่หมูยิ้มหวานพ่อบ้านเพลงแก้มอ้วนได้เลยค่ะครับเพลงหน้านะ
ขอแค่เพียง วันไหนที่เธอนั้นเศร้าและเสียใจ
ยิ้มมันหวานเหรอพัดลม
มองหารอบกายไม่เจอกับผู้ใด
ยิ้มมันหวานเหรอ
เธอมีฉันที่ยังไม่หายไป
แก้มอ่ะยังไม่อาบน้ำเลยผมรีบ แกงน้อง ป่าแกงนะ พี่หมวยเข้ามาเชอะก่อนต้องโดนลงโทษ อันนี้มีฉากจูบไหมฉากจบตอนจบเลยครับ
แค่ขอฉัน
ขอบคุณครับมือมาเลยพี่หมวยอยากโดนเนาะพี่หมวยอยากโดนช้อนแกงยิ้มทีไรละลายทุกทีเลยค่ะพี่ชี่ใช่ไหมน้องออมงั้นน้องออมก็ต้องเข้าข้างพี่สิใช่ไหม
แล้วไม่
พี่หมวยพี่หมวยเขาเขา
ที่ฉัน
เขาเขาต้องเขาต้องโดนทำโทษใช่ไหม
โดนสนใจ
อ้าปากโชว์ลิ้นไก่ ส่งมาสี่พันคอยเหรออ้าปากให้ดูคิดถึงทำไมป้าน่ารักขนาดนี้ I send gift if you อ้าปากโชว์ลิ้นไก่ If you send me already thousand of gifts สวัสดีค่ะพี่ชี่สวัสดีค่ะปิยาพรเกี่ยวอะไรกับออมน้องออมน้องออมต้องมาเป็นพยานให้พี่นะคะ อย่ามานะคะได้ค่ะปลาดุกคุมโลกได้เลยค่ะ ยอดข้างหน้า สี่ร้อยยี่สิบแปด แต่มันค้างแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ ทำให้เข้าใจผิดอ่ะ
แค่ขอฉันเป็นเพียง
พี่ชี่อ้อนหน่อย
จำลอง
ครับอ้อนไหมครับ
เป็นเพียงแค่
ทุกคนครับ
ที่เธอมองไม่เห็น
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้เขาอ่ะจะทำยอดนะ ถ้าพรุ่งนี้ยอดถึงเป้าหนึ่งหมื่นอ่ะมันไม่ถึงจะถึงไม่ถึงไม่รู้อ่ะแต่พูดไว้ก่อน
โดนสนใจ
ถ้าพรุ่งนี้ช่วยกันถึงยอดถึงอ่ะพี่ชี่อ่ะจะไปซื้อชุดแนนโนะมาใส่ พี เค กับน้อง กับน้องเขาเรียกว่าน้องอะไรอ่ะน้องนี้ ชี่ง่วงเหรอคะ บ้าไม่ได้ง่วงเขาแค่อ้อน พี่ชี่เมงกะลาบาเมงกะลานาเมงกะลาบาครับมุนมาเลย ใส่จริงเหรอใส่จริงดิมันไม่ได้ใช่ชุดชุดโป๊นี่ อ๋อนี่ ขอบคุณครับ อะไรท่าหงพี่ออมหนึ่งท่า ท่าหงอะไรอ่ะเบบี้ ไม่เชยกินเหรอพ่อบ้านโอ้ย เดี๋ยวโดนแบนเอาขึ้นสักวันนะ เดี๋ยวโดนแบนเอาสักวันในกินบ่อยแล้วเดี๋ยวคัดจับตาดู โอ้ยสิวอยู่ข้างๆอ่ะเอาอย่าง
เธอมาตั้งนานให้ใจมันอ้างว้างอยากให้เธอมาเติมเต็ม รู้ ว่าเธอไม่คิดอะไร หัวใจดวงน้อยดวงนี้มันคอยความรักจากเธอ
อืม ยุงเหรอ ถ้าเขินครับรีบพิมพ์อ๋อถ้าเขินเหรอ
แค่แอบมองเธอ
พี่ชี่เคยเขินใครวะ
อยู่ตรงนี้ไม่ไป
ถ้าเขิน
ไหน
ใหญ่แก่เดี๋ยวเป็นแผลพ่อบ้าน
ได้เปล่า
มันมันอยู่ข้างๆไม่เป็นไรหรอก
ผมได้ข่าวว่าเธอเธอ
ทำ ไม่เล่นกับหมอน
ไม่มีแฟน
แก้มของคนน่ารัก
กันทำให้ผมต้อง
แก้มพี่ชี่อ้วนเปล่า พี่ชี่พูดกวนๆอะเฮ้ย รักพี่ชี่เปล่า
เหลือเกิน
ถ้ารักอ่ะต้องอยู่ด้วยกันนานๆนะเว้ย
รัก
เข้าใจปะ
แค่แก้มของคุณ
ชอบแก้มอ้วนๆของเธอ
มันทำให้
ผมละเมอ คิดถึงเธอทุกวันมันทำให้ใจของผมไหว พอบ้านเพลงนี้หน่อยร้องเพลงนี้หน่อยได้ค่ะรักนะเว้ย วันนี้จะสองร้อยรูปไหม เมมเต็มแล้วมั้งน้องเบบี้ love พี่ชี่ love you เหมือนกันครับรักรักที่สุดเลยหาทางออกไม่เจอแล้วไม่ต้องออกหรอกอยู่ด้วยกันนี่แหละพี่พี่พี่หมวยจะไม่ได้ออกไปไหนไงยักษ์แต่ชอบไม่ยักษ์แต่ชอบ
นี้ฉันดู
ใช่เหรอ
กัน
ยิ้มมีละลายหมดละ
จะเดินไป
อย่าให้รู้นะว่าหนีไปอะ
ที่จะได้ไหม
ยังไม่ลบสักรูปเลย
ไว้ใจผม
ลบแต่รูปตัวเองใช่ไหม ไปกินข้าวยังครับยังครับ
ถึงคุณก็คงจะมีแต่
คำ So cute ทุกคนเมื่อก่อนพี่ชี่เนี่ยติดติดติดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ติดแบบหลับตาใส่อย่างเงี้ย เวลาพี่เดินไปไงพี่แบบ ด้วยความที่ชินอะพี่ก็จะแบบ แบบเนี้ย พ่อบ้านขอเพลงเกาหลีสักเพลงหน่อยได้ครับเดี๋ยวพี่ชี่ไปได้นะ เบนเบนสวัสดีครับเนี่ยพี่ชี่เดินไปใช่ไหมพี่ชี่หันแล้วพี่ชี่จะเขินพี่ชี่ก็จะแบบ มันจะเป็นอัตโนมัติอะเมื่อตอนอยู่ ตอนอายุสิบห้าสิบหก ไม่ได้อ่อยนะแต่มันเป็นเองอะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย หันมาอย่างงี้ใช่ไหม ทำอย่างเงี้ย เฮ้ยขอบคุณครับน้องออมขอบคุณครับพี่หมวย ทำให้ผมคิดถึงเธออย่างนี้ไม่รู้ วันนี้ stream ไหมคะน้องอยากร่วมด้วยจังไม่รู้ค่ะอุ้ยน้องเบนไหมขอบคุณครับ ขออายบายนะผู้สาวอายนั้นเป็นลูกแล้วสมังเจ้ามา ดน ย้อนอายเหลือตนแม่ใหญ่เท่าจนผมเข้าโจรโพนอยากได้คนแก้มก็ขาวคือเจ้าซอย take care แก้มองต้องขออายลองดมเบิ่งนะสิหอมคือแก้มอีแม่อายบ่นอน้องนาง เพียงแก้มเป็นสิ่งคือจังถูกยิงโดยเทพกามโอ้ยคนงามเบิ่งหัวใจให้อายแน่แพ้ผู้สาวแก้มป่อง เจ้าตุดตะโบคน เดียวเจ้าตุดตาดำ พอไหมพี่บ้านอะไรไหมพ่อบ้านไม่ไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่ากินแผ่นไปเปล่าว่า ไม่ใช่ผู้โดยสารนั่นว่าจะไหน ของเธอ ทำให้ผมละเมอมันคิดถึงเธอทุกวันมันทำแตกหนึ่งนะพี่พี่พี่หมวยแตกหนึ่งอ่ะพี่ชี่พูดอีสานหน่อย เอิร์ลี่ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกำลังใจ แล้วก็ส่งกำลังใจกลับไปให้ทุกคนเด้อ ถ้าไผ่ให้ได้กินข้าวแลงก็ไปหาเองกินแหละเดี๋ยวมันสิหิว เออรี่ขอบคุณครับมันไม่แจ้งเตือนอ่ะป๊าอ้าวโฟกัสมันไม่แจ้งเตือนเหรอกะลิงกิ้งสวัสดีครับ เพลงเกาหลีเลือกเอานะได้ครับ มันไม่ว่ายังไง ฉันไม่ฉันนั้น แพ้แก้มเหมือนกันตอนนี้แพ้แก้มแม่บ้าน
คิวซูเปอร์เซรั่ม
เมื่อคืนทำให้ปลาร้องในฝันใครอ่ะ ในฝันเหรอกะลิงกิ้งขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องนะคะ ขอบคุณนะคะ เอยเพลงอะไร เฮ้ยขอบคุณครับคิมคุงพี่มุกหายไปไหนพี่มุกอยู่ด้วยเปล่าพี่มุกคะขอบคุณคิมคุงด้วยนะคะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ายอดถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วยกันส่งถ้ายอดถึงพี่ชี่อ่ะจะใส่ชุดนักเรียนมา พี เค กับน้องนี่ ค่ะนั่นไงพี่มุกยังอยู่พี่หมวย อุ้ยแต่ครับแต่ครับได้คอยครับ มันเหมือนกระดิ่งอ่ะเบียร์มันจะเหมือนกระดิ่งพ่อบ้านวิ่งไปก่อนเลย ป้าพอป้าอืมเป็นไงพี่พี่ชี่ในฝันอายอายไทยอน น้องข้างหลัง พี่ชอบ ชอบเสียงไทยอนนะอุ้ยขอบคุณครับวันนี้พา เพลงนี้นึกถึงสมัยมัธยมเลยพี่เอามันมันนานมาแล้วเหรออุ้ยสองพันสิบห้าตายไว้ตายหกปีแล้ว ตอนนั้นพี่ชี่เยอะออยู่เลยสวัสดีค่ะพี่นี้ขอบคุณค่ะก็จะถามหาพี่นี้อยู่แล้วเซียว อ๋อแอปแอปนู้นพี่มวยพี่เมยตีกระดิ่งแอปนี้พี่หมวยตีเบียร์นะฮะ จัดเบียร์ขอบคุณ ครับมามาเลย thank you สวัสดีค่ะน้องชี่สวัสดีค่ะ คิดถึงน้องเปล่า แทยอนเป็นหัวหน้าวง ชอบเสียงอ่ะมีพลังดี พี่นี้วันนี้ชี่มีอะไรจะมาฟ้องเมาละ <laughs> ชี่มีอะไรจะมาฟ้องพี่หมวยนะ วันนี้พากับคมจ๋าคนเดียวกันนะพี่เอ้าใช่หรอ โอ้มีหลายไอดีนะเราอ่ะคิดถึงนะชี่คิดถึงกับน้องชี่ พี่หมวยเข้ามาปุ๊บพี่หมวยเข้ามาปุ๊บแล้วก็พูดคำว่าเชอะใส่ชี่เลยอ่ะอืม ฟ้องฟ้อง ฟ้องให้ครบ นากิพี่ชี่ขอเพลงโทรมาว่ารักโอเคครับ ชี่ฟ้อง โทรมาว่ารัก อยากให้พี่ออมร้องคิมิ คิมิโนโตะอะไรก็ไม่รู้ของเขาอ่ะอ๋อขอบคุณค่ะพี่หมวย น้องถามพี่ว่าเปลี่ยนภาษาไทยจำน้องได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าถ้าบอกพี่อ่ะพี่จำได้พี่จะจำได้ว่ากรมจ๋าเป็นน้อง น้องชี่ทำอะไรให้พี่หมวยโกยเปล่าเปล่าเชิญตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เชิญตั้งแต่เมื่อวานแล้ว น้องพิมพ์ทำไททันเกิร์ลเจน ไททันเกิร์ลเจนคืออะไรชี่ทำน้องนี้ เปล่าชี่เปล่านะขอบคุณค่ะน้องวนิพาขอบคุณค่ะ เปล่าค่ะว่าชี่ทำพี่นี่ครับชี่ไม่ได้ทำนะครับ ชี่เปล่านะครับ ชี่เปล่านะ ผมเปล่านะ เดินไปกินข้าวก่อนนะครับได้ครับน้ำส้มอะไรคะน้องนง น้องชี่ทำอะไรพี่หมวยยังเลยวันนี้เข้ากลุ่มเลย ขอบคุณค่ะเบเตีย นันทิยาว่าจะไปอาบน้ำกลัวไม่ได้งั้น เข้าไปในห้องนั้นเอาเข้าไปเลยน้องโฟกัสอุ้ยแตกแตกพี่หมวยแตกแตกอีกแล้วแตก แพ้ความแตก <laughs> ยิ้มตาติด ได้ครับน้องหล่าทำไม ทำไมทันอ่ะน้องพิมพ์ ฟังโซดาพี่ก็ฟังทุกทุกวันอ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะคิดถึงเกียวจรุสวัสดีครับพี่ชี่พลังงานสวัสดีครับน้องนิว ฟังโซดา หมวยเมาเบียร์ยังคะ เริ่มเมาแล้ว ของฟัง โซดาเขียนถูก